ตอนนี้นะครับแอดป๊อปนะครับก็อยู่กับพี่แจ็คเมธีนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมแจ็คเมธีคำพารักษ์ครับผม
อ่าพี่ พี่แจ็คเมธีนะครับ วันนี้วิ่งเป็นอันดับสองนะครับ ในระยะหนึ่งร้อยกิโลเมตรชายนะครับ ซึ่งจะบอกนะครับ ถ้าใครได้ดูการถ่ายทอดสดการแข่งขันนะครับ คือพี่แจ็คเนี่ยวิ่งตามโค้ชแจ็คที่ได้อันดับหนึ่งเนี่ย
ใช่ครับ
มาเหลืออีกไม่กี่ร้อยเมตรร้อยสองร้อยเมตรร้อยเมตร
ไม่ทันครับ
ไม่ทันครับนิดเดียว
แข็งแข็ง
แต่ว่าวันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ
ไม่ทัน
ที่เขาวิ่งอัลต้าปกติวิ่งแต่มาราธอน
ใช่ครับบอกอ่าเป็นปกติจะวิ่งแต่มาราธอนเป็นหลักครับ
ครับ
ก็พอดีได้ผู้ใหญ่ใจดีให้มาวิ่งร้อยโลมาชะอ่าอยากมา challenge ตัวเองครับกับสนามดีๆระดับประเทศว่าเขาวิ่งร้อยโลกันเป็นยังไง
สงสัยอันนี้ผมสงสัยเลยนะ
ครับ
ทำไมไม่วิ่งหกสิบโลก่อนสี่สิบสองแล้วเป็นร้อยเลยทำไมคิดถึงร้อยเลยครับ
พอ หกสิบโลผมคิดว่าถ้าซ้อมอีกหน่อยเดียวมันก็ขยับไปสี่สิบแล้วครับ
โอ้โห
ก็โดดขึ้นมาร้อยเลยครับ
โดดขึ้นมาร้อยเลยดีกว่าแล้วก็เป็นการเดบิวต์ครั้งแรก
ใช่ครับ ครั้งแรกครับ
ที่สนามแห่งนี้
ใช่ครับ
เอาตรงๆติดใจไหมครับระยะร้อยโล
ก็ยังติดใจอยู่ครับติดใจร้อยโล
โอ้โหเอาแล้ว
<laughs>
วันนี้พูดถึงการแข่งขันหน่อยครับ
ครับผม
ตั้งแต่เริ่มวิ่งเลยเนี่ยจำได้ไหมที่ผมพากอยู่ตลอดนะเดี๋ยวพี่แจ็คไปดูย้อนหลังนะ
ได้ครับ
<laughs> วันนี้เป็นวันที่ผมพูดคำว่าแจ็คเยอะที่สุดในชีวิตเลยเพราะว่าแจ็คกับแจ็คแจ็คกับแจ็คแจ็คกับแจ็ค
ขอบคุณครับ
นะครับก็พี่แจ็คเมธีนะครับตอนปล่อยตัวออกไปนะครับก็วิ่งนำไปเลยครับแผนวันนี้วิ่งเพสเท่าไหร่ครับ
ก็ แผนตอนแรกจะวิ่งสี่หนึ่งศูนย์ถึงสี่สองศูนย์ประมาณหกสิบโลเพราะว่ารู้ว่าแดดออกเก็บช่วงแรกให้ดีที่สุด
อืม อ่านี่เป็นแผน
ช่วงหลังช่างมัน ใช่ครับช่วงหลังช่วงหลังปล่อยเลยว่าว่าจะได้เท่าไหร่แล้วแต่แกขอให้หกสิบโลให้อยู่ที่ประมาณสักสี่หนึ่งศูนย์ถึงสี่สองศูนย์
ซึ่งจริงๆแล้วมันตามนั้นไหม
ก็มันลั่นไปหน่อยครับ
เร็วไปหน่อย
เร็วไปหน่อยครับ
<laughs> ว่าแล้ว เพราะว่าช่วงแรกเนี่ยนำพี่แจ็ควีรพลเยอะพอสมควรเลยประมาณอู้ร้อยสองร้อยเมตรนะมีร้อยสองร้อย
ก็กลับตัวเห็นเห็นเห็นอยู่ครับ
ร้อยสองร้อยเมตรเนาะแต่ว่าก็ทรงวิ่งของพี่แจ็คเนี่ยเอาง่ายๆจริงๆวันนี้ผมเห็นพี่แจ็ควิ่งครั้งแรกในชีวิตนะไม่เคยดูแบบภาพสดๆมาก่อนเนี่ยต้องบอกว่าเป็นนักวิ่งที่กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวแข็งแรงมากจริง
ขอบคุณ ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ <laughs> พอดีพอดี
<laughs> แสดงว่าเสริมมาเยอะ
เอ่อด้วยด้วยพื้นฐานเป็นทหารอยู่แล้วครับพี่
ครับ
ก็เลยมีความแข็งแรงตรงนี้
อืมก็เลยแข็งแรงตรงนี้แล้วพอวิ่งไปเรื่อยๆอะครับก็มีการที่พี่แจ็ควีรพลโค้ชแจ็ควีรพล
ครับ
วิ่งมาเทียบคู่อยู่ช่วงหนึ่ง ตอนนั้นเป็นยังไงครับ
ก็เราไม่ไหวครับรู้ว่าสภาพร่างกายไม่ดีเราก็ปล่อยเขาไปตามเกม
โอ้ตอนนั้นพอรู้เลยครับว่า
รู้ครับรู้ครับ
พอเขามาประกบเลยรู้เลยว่ามันเริ่มไม่โอเคแล้ว
รู้เลยเพราะว่า เพราะว่าด้วยด้วยด้วยตอนแรกเรามาไวถ้าเขาตามขึ้นมาประกบเนี่ยแสดงว่าเขาไวกว่า
อืม
เราก็เลยไม่ไหวเราก็ต้องปล่อยให้เขาไป
แล้วก็มีจังหวะที่เขาหายไปเข้าห้องน้ำอันนั้นจำได้ไหม
ใช่ครับ จำได้ครับจำได้จำได้ตอนนั้น
ตอนนั้นพอเขาหายไปเข้าห้องน้ำเราคิดยังไงคิดว่าเอาแล้วเสร็จเราเปล่า
ไม่ครับผมผมผมรู้เกมแล้วผมผมรู้เกมว่าพี่พี่เขา
เอา ทำไมคิดยังไง
มาดีครับพี่เขามาดี
อ๋อรู้ว่าเขามาดีแน่ๆ
พี่เขามาดี ใช่ครับ
พอเขากลับมาจากห้องน้ำ เขาก็พยายามวิ่งกวด
ใช่ครับ
พี่แจ็คเมธี ซึ่งเขาบอกผมว่าเขาก็วิ่งเรื่อยๆตามเพจเขาแต่ผมเห็นสภาพนี่คือเหมือนจริงๆเขาวิ่งกวดแหละ
ผมก็
รู้ใช่ไหมว่าเขาวิ่งกวด
รู้รู้รู้ครับรู้
เพราะว่าพี่แจ็คจริงๆไม่ได้เพจตกประมาณ ไม่ได้ตกไปนิดนึงเลยเลย หรือตกไปนิดนึง
ใช่ครับก็คือมันจะมาตกตอนที่ น่าน่าน่าจะลูปสี่
ตอนที่เขานำไปแล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็พี่แจ็คพอพอเขามาเทียบปุ๊บ พี่แจ็คก็เข้าห้องน้
ผมวนมาเข้าห้องน้ำ
ำ นั่นแหละพอเข้าห้องน้ำไปทีนี้ โค้ชแจ็ควีรพลก็ด้วยความเลือดเย็นของเขานะครับ วิ่งหนีหายไปเลย ใช่ไหมตอนนั้นคือพอเขาวิ่งหนีหายไปเราไม่เห็นหลังเลยใช่ไหมครับ
ไม่เห็นนะครับไม่เห็นครับพี่เพราะว่า ถามทีมงานที่มาด้วยกันเนี่ยเขาบอกว่าห่างสิบหกนาทีสิบหกนาทีเราคิดดูแล้วประมาณนักสามโลกว่าด้วยความเร็วที่เขาวิ่งเงี้ยคือเกือบสี่โลเราก็ไม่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 ตามแล้วครับ
ใช่ ใช่ครับ ตอนนั้น สิบหก นาทีจริงๆผมก็นั่งคำนวณอยู่
ใช่ครับสิบหกนาที
แต่เพจจริงๆมันไม่ได้ห่างกันมาก แต่ว่าไม่ มัน มันไกลระยะมันไกลแล้วเนาะ สิบหก นาที แล้วก็แต่ พอมาเป็นลูปสุดท้ายลูปที่เจ็ด มันมีเกมพลิก ตอนนั้นน่ะ ถ้าจริงๆแล้วถ้าพี่แจ็ครู้ว่าโค้ชแจ็คเขาเริ่มเดินเนี่ย มันไม่แน่นะ
มันเราเราเราไม่เห็นครับไม่เห็นไม่เห็น
หรือว่าไง <laughs> หรือว่าจริงๆเราใส่ได้มากกว่านี้ไหม หรือว่านี่คือเต็มที่แล้วครับ
เต็มเต็มที่แล้วครับพี่เพราะว่ามันเกินระยะของที่เราเคยซ้อมมาเยอะ
อืม
แล้วด้วยสภาพอากาศที่มันร้อน เราก็ประคองไว้กันที่สามมาอย่างเงี้ยเราก็แค่ประคองเข้าอย่างเดียวเพราะว่าตอนแรกรู้ว่าห่างสิบหกนาทีเนี่ยพี่ยังไงก็ตามไม่ทัน
ใช่ครับ
ยังไงก็ตามไม่ทันเราก็แค่เคาะมาเรื่อยๆแต่เราก็ไม่เห็นแล้วครับว่าว่าเขาจะมาเดินมาอะไรไม่เห็น
พอมาตรงโค้งสุดท้ายที่เห็นเขามันก็คือไม่ทันแหละ
ไม่ไม่ทันครับไม่ทัน
คือรู้อยู่แล้วว่าไม่ทัน
รู้ไงก็ไม่ทัน
โบกมือให้เขาเลยผมเห็น
โบกมือบายบายแล้วครับ
<laughs> พอโค้งมาโบกมือให้เขาเลย ซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นการแข่งขันที่เข้มข้นมากนะครับ
ครับ
แล้วก็จริงๆวันนี้พี่แจ็คภูมิใจกับสถิติที่ตัวเองเดบิวต์ร้อยโลมากแค่ไหนครับ
ก็ถือว่าผมผมผมมาไกลนะพี่เพราะว่าปกติอะผมก็แค่มาราธอนแต่เนี้ยคือมันสองมาราธอนกับอีกหนึ่ง half ทั้งทั้งที่เราไม่เคยวิ่งมาผม
ครับ
ผมก็มาเกินเกินเกินเป้าผมละ
อืม แล้วอย่างนี้ติดใจร้อยโลไหมตกลง
ก็ถ้าถ้ามีโอกาสปีหน้าก็อาจจะมาอีกหนึ่งรอบ
อ่า ปีหน้าหรือสนามอื่นของ Thailand Ultra Master มีโอกาสแน่ๆ เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะไปวิ่งที่ไหน <laughs> วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนครับ
ร้อนร้อน
ร้อนจริงครับ ผมไปคุยกับนักวิ่งหลายๆท่านมาเนี่ย คือโหสภาพแย่กันหมด พังกันเละเลย
แต่ถ้าแต่ถ้าอากาศไม่ร้อนพี่แจ๊คก็อาจจะทำ
<laughs>
record นะ
ทำ record ใช่ครับ
ใช่ครับทำ record
เพราะเขาตั้งใจครับ เราตั้งใจมาทำ record แล้วก็พี่แจ็คนี่จริงๆแล้วตอนซ้อมยาวเนี่ย ซ้อมสูงสุดกี่กิโลเมตรครับ เล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยครับ
อ๋อปกติผมยาวแค่เจ็ดสิบโล
เจ็ดสิบโล
เจ็ดสิบโล
ประมาณกี่ครั้งครับ ในการเตรียมตัวจะมาวิ่งร้อยโล
มีหกมีหกสิบโลครั้งหนึ่งแล้วก็มีเจ็ดสิบโลครั้งหนึ่งแค่นั้นเองครับ
ที่เหลือก็ประมาณมาราธอนหนึ่งวิ่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมยาวถ้าหรือสามสิบ
ใช่ครับประมาณสามสิบสามห้าแค่แค่นั้นเองครับ เพราะปกติเราไม่มีฐานซ้อมร้อยเนี่ยเราก็ไม่รู้ยังไงเราก็แบบ
อืม
ติดต่อ รุ่นพี่ที่มีประสบการณ์
ครับ
เขาถามว่า พี่ผมไม่เคยออกยาวอย่างเงี้ยเขาบอกว่าจะทำยังไงบอกว่า เอาเวลาไว้ก่อน
<laughs> เอาให้วิ่งนานๆไว้ก่อน
ใช่ครับ
ใช่อืมแล้วการซ้อมอัลต้านี่มันต่างกับการซ้อมมาราธอนยังไงครับ
อย่างแรกคือเวลาพี่ เวลาพี่ต้องคือเป็นการบริหารเวลา
ครับ
เพราะว่าอย่างผมทำงานประจำอย่างเงี้ยพี่ผมต้องซ้อมเช้า
ครับ
ผมต้องซ้อมเช้าตอนเย็นอยู่กับครอบครัว
อืม ครับ
แต่ก็มีเบาๆบ้างครับแต่ส่วนมากจะซ้อมเช้า
โหแล้วอย่างถ้าวันวิ่งยาวนี่ก็ต้องตีสองตีสามต้องตื่นมาวิ่งอย่างนี้เหรอ
ตื่นที่สองซ้อมที่สาม
ตื่นตีสองซ้อมตีสามเจ็ดสิบโลก็จะจบที่ประมาณ เจ็ดโมง
เจ็ดโมงครึ่งครับ
โอ้โห
แล้วนำไปทำงานแปดโมง
วันทำงานวิ่งเจ็ดสิบโลเหรอ
ก็ปกติผมจะซ้อมที่นครสวรรค์ตาคีอ่ะ
ครับ
อ่าเป็นวันพฤหัส
ครับ
แล้วส่วนถ้าจะไปซ้อมมวยก็จะไปซ้อมที่จังหวัดกำแพงเพชรเพราะว่าบ้านเกิดอยู่กำแพง
โอ้โหนี่สุดยอดจริงนะครับ นี่คือวินัยของนักวิ่งนะครับ ที่จะมาถึงจุดนี้เนี่ยต้อง <laughs> ยกนิ้วให้จริงๆนะครับ ไม่นั้นจะวิ่งไม่ได้ขนาดนี้นะครับ อ่ะทีนี้ฝากถึงสนาม Thailand ร้อย เค Ultra Marathon ที่นี่หน่อยครับ ว่ามาวิ่งแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนแรกนะผมผมอย่างแล้วผมชอบอย่างแรกคือหนึ่งการจัดการดีมาก
ครับ
การจัดการดีมากไม่ว่าเรื่องเส้นทาง แล้วก็โดยต้องขอบคุณเจ้าที่ตามจุดทางทาง water station ทุกจุดน้ำไม่มีขาดครับน้ำไม่มีขาดเกลือแร่ไม่มีขาดอุดมสมบูรณ์
ครับ ครับ นี่คือสิ่งที่ชอบเนาะ อ่า อยากให้ชวนเพื่อนๆมาวิ่งที่สนามแห่งนี้นะครับ
อย่างแรกนะครับคือถ้าทุกคนสนใจอยากมาวิ่งอันตรานะครับอาจจะมาหกสิบโลมาลองมาลองก่อนก็ได้หรือว่าจะโดดหกจะโดดจากหกสิบโลมาร้อยนึงอย่างผมก็ได้แต่แต่มัน
ต้องซ้อมดีๆ
มันก็ต้องซ้อมต้องซ้อมดีๆครับต้องซ้อมดีๆ
ครับผมก็เชิญชวนเพื่อนๆมาวิ่งนะครับ วันนี้ก็แสดงความยินดีกับพี่แจ๊คเมธีนะครับสำหรับการเดบิวต์ครั้งแรกเราได้อันดับที่สองนะครับ
อ่าครับครับ
ด้วยสถิติ เจ็ดชั่วโมงใช่ไหมเอ๊ะ
เจ็ดน่าจะเจ็ดชั่วโมงสามสามสามหก
เจ็ดชั่วโมงสิบ เจ็ดชั่วโมงสามสิบกว่าสามสิบหก
ครับ เข้าหลังเข้าหลัง
ซึ่งการวิ่งร้อยกิโลนะครับ วิ่ง sub สิบนี่ก็ยากแล้ว sub เก้าก็ยิ่งยาก อันนี้คือ sub แปดนะครับ ครั้งแรก สุดยอดจริงๆนะครับ นี้ต้องยกนิ้วแล้วก็ตบมือให้จริงๆครับผม
ขอบคุณครับผม
<laughs> ก็ระหว่างวิ่งนะครับ ก็แฟนๆก็เชียร์กันในไลฟ์เยอะนะครับ พี่แจ็คไปดูย้อนหลังได้
<laughs> เพราะว่าแฟน แฟนคลับพี่แจ็ควีรพงศ์ก็เยอะ
โอ้ยพี่แจ็คเมธีก็เยอะ ผมถามว่าจะเชียร์แจ็คไหนนี่สลับกัน
<laughs>
สนุกเลยพิมพ์กันสนุกเลย ยังไงเดี๋ยวพี่แจ็คลองไปดูย้อนหลังนะ
ได้ครับได้ครับ
เราจะได้รู้ว่าเราอาจจะต้องเพิ่มตรงไหนบ้างอ่าเพื่อจะมาคว้าแชมป์ในสนามต่อไป
ได้ครับได้ครับ
แล้วก็เดี๋ยวยังไงติดตามชมนะครับ พี่แจ็คเมธีนะครับ ผมคิดว่าเร็วๆนี้ต้องมีร้อยโลต่อไปแน่นอนครับ
ครับผม
ในสนามไหนนะครับ อ่า ซึ่งถ้าแอดป๊อปได้ไปพากเนี่ยก็รับรองมันแน่นอน <laughs> นะครับ วันนี้ขอบคุณพี่แจ็คเมธีนะครับที่มาพูดคุยกันนะครับขอบคุณครับ
ครับพี่ ขอบคุณครับ
ครับ
ลำดับที่สองนะครับ อันนี้ก็คุณแจ็คเหมือนกันนะครับ คุณแจ็คเมธีหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับ เจ็ดชั่วโมงสามสิบหกนาทีเจ็ดวินาทีนะครับ ก็เอาเป็นว่าห่างกันไม่ถึงนาทีนะครับ เคี่ยนกันมาแบบหายใจลดต้นคออ่ารับรางวัลนะครับ ถ้วยรางวัลจากซุนโต้นายพิกโปรนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับ voucher จากวีอิงนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับอ่า